รวมคอลเลคชั่นชุดว่ายน้ำ น้ำหวาน ภูริตา หรือมีนา พิศวาสฆาตเกมส์ กำลังมีผลงานการแสดงบทบาทมีนา แม่ม่ายสาวฮอตเสน่ห์แรงในเรื่อง พิศวาสฆาตเกมส์ ออกอากาศอยู่ในตอนนี้ทางด้านจอช่อง 3 สำหรับสาวสวยน้ำหวานภูริตา ซึ่งสาวหวานก็วาดลวดลายการแสดงโปรยเสน่ห์ความแซ่บแบบไม่ยั้งสมกับที่ผู้ชายทั้งเรื่องทั้งพระเอกอย่างเจมส์ จิ และพ่อนางเอกต่างรุมรัก ในจอว่าแซ่บแล้ว นอกจอสวยหวานก็แซ่บไม่แพ้กัน โดยเฉพาะเวลานุ่งชุดว่ายน้ำหลากหลายแบบสไตล์ที่นอกจากออร่าความเผ็ดจะพุ่งกระฉูดแล้ว ความสวยหวานหรูและแพงก็ส่องประกายไม่แพ้กัน